สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาด้วยตั๋วนะ โคโลโบ Yozakura ประจำเดือนมิถุนายน <coughs> เป้าหมายของเราก็คือ คู่เอกเนาะ ไทโย นี่ ตัวนี้ก็โหดนะ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ชีองเนี่ยจะใช้งานได้ดีกว่าเนาะ หลังจากที่ดู skill อะไรคร่าวๆ แล้วก็มีเกียร์เข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคน เป็นเกียร์เพิ่มการเจาะเกราะนะ ใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูกัน ตัวนี้ เป็นอัตราการเจาะทักษะ เป็นค่าเกียร์ใหม่เนาะ ถือว่าน่าสนใจ แต่ว่ามันน่าจะออกยากมาก แต่วันนี้เราไม่ได้มาเปิดเกียร์นะครับ เราจะมาเปิดตัวโคโลโบนะ เป้าหมายของเราคือชีองนะครับ นี่เลย เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ และก็ยกเลิกอมตะของศัตรู แล้วก็ทำให้ชะงัก แปด วิ แล้วก็ลดอัตราการโหลดทักษะนี่ก็เอาเรื่องนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย <coughs> ถ้ามียกเลิกบัฟด้วยก็น่าจะโกงเกินนะ เกมเลยไม่ให้มา โอเค มีอยู่ทั้งหมดสาม สามร้อยสี่สิบตัวนะ หวังว่าจะออกภายใน สามร้อย นี้นะ โอเค ลุยเลย <coughs> ชิอง ไปเรื่อยๆครับ <coughs> ปุ๊บ เฮ้ย มันตัวเดิมนี่หว่า แปลกๆ ฟึบ พ่อบ้าน เค เอส เอ็ม อ่า ตัวนี้เหมือนจะเป็นของเดือนที่แล้วเนาะ ฟึบ อืม จะมาหรือเปล่า ฟึบ ยัง ยัง อืม ฮึบ เฮ้ยยา ยังไม่มา <coughs> ยังไม่มา มาได้หรือยัง ปึ๊บ ยัง โอเค สี่สิบตัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ สี่สิบ ตัวของเราได้จากลาเราไปแล้ว ฟึบ อืม เดี๋ยวออกไปรีก่อนแล้วกัน แม่ เกิดข้อผิดพลาด เดี๋ยวหยอดตู้บนนิดนึง ฟืบ อืม เดี๋ยวลองกดข้ามดูไหม ฮึบ โอเค กลับมาดีกว่า ปึ๊บ ยัง <coughs> ฮึบ นี่ เฮ้ย อุ้ย ทำไมมันไม่มาวะ ทำไมยังไม่มาล่ะ <coughs> ชีองฮึบ เอาแล้วไง เอาแล้ว เอ้ย โอ้โห อืม โบหูยอ่ะห้าตัวสุดท้ายเนี่ยผมรีเกมดีกว่า รู้สึกว่า ยังไม่เจอในตัวในโคโลโบเลยนะ ยังไม่เจออะไรเลย บึ๊บหืม ผมว่าผมต้องรีว่ะ ขออนุญาตรีก่อนนะ โอเค ได้เป็นไทโย ฟึบ <coughs> เดี๋ยวต้องเอาสูตรหน่อยละ สูตรหน่อยละ หนึ่ง สอง สาม ขอในตัวในคาราโบโคลาโบหน่อยนะ ฟึบ โบ โอ้โห เจ็ดดาว ซูเปอร์เรนา ให้ตายเถอะ เฮ้ย โอ้โห ยังอีกเหรอ หมดไปร้อยกว่าตัวแล้วนะ อึ๊บ เฮ้ยย่า ไอ้ย่า ไอ้ย่า ฟึบ บาวพเนจร ปึ๊บ โอ้ย ล้อหลอกไปหนึ่งที <coughs> มาได้ยัง โอ้ เจมส์ นักเวท ปึ๊บ นาวิกโยธิน มาครบทุกอาชีพเลย ขอนักแฮกเกอร์มาไหม ชิอง ปึ๊บ โอ้โห ทะลุสอง ทะลุแล้วนะ บาริสต้า อ่า ครบทุกสาขาบริการ กรรมการ อ่า มาทุกอาชีพ อึ๊บ หนังอินดี้ยังไม่มา ตัวของเรามีจำนวนจำกัดนะตอนนี้ เดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะ <coughs> โอ้มันไม่มีวี่แววของโคลโบเลยนะทุกคนนะ ขอไปตู้บนหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย มันเอาใส่มาไหมเฮ้ย ซ้ำ <coughs> ปึ๊บ โอ้กรรมการโอ้ เฮ้ยมันเกินไปนะนี่ ชิอง นักแฮกระดับเอเชียอ่ะ เกมเมอร์อ่ะ ไปมาหน่อยเกมเมอร์เอ้ย มาหน่อยดิโอ้ มาหน่อยดิยัง ยังไม่มา ฮึบ <coughs> ปึ๊บโอ้ โอ้ my god โอ้ my god อึ๊บ เฮ้ย จะไม่โผล่มาสักตัวเลยเนี่ย คู่รองคู่เอกคู่รองอะไรก็ได้พี่ชาย โอ้โห มาได้ยังครับมาได้ยังฮิเมะอ่ะ อืม มาได้ยังโอ้โหเตียวหุย ฮิเมะอ๋อ ชิต โอ้มาทุกตัวเลยนะเนี่ย ไม่มีตัวคอลโบเลยประเด็น โอ้ my god my god แย่ละ แย่ละไงล่ะโอ้ชิต เราอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นก่อนนะ โอ้ my god เลย อืมเดี๋ยวนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ อืม หมดไปสองร้อยอ่ะ เดี๋ยวขอมาเล่น พี วี พี รอก่อนนะ รู้สึกว่าดวงจะไม่ดี พัดมาก็พัดกลับครับ โอเค อันนี้มีตัวนี้อ่ะ ช่างเถอะ แพ้ก็แพ้ ไป เดี๋ยวลองเล่น พี วี พี แบบ ให้แบบ เขาเรียกอะไร ล้างชะตาเหรอ เผื่อมันจะดีขึ้นนะ เผื่อมันจะดีขึ้น <coughs> เหมือนจะยับครับ เหมือนจะยับนะลูกเกมนี้ อุ้ย แต่ก็สวนได้นะเนี่ย แต่ก็สวนได้ อ้าว โอ้ไม่ได้ดูป้อมเลย โอ้ my god <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวเกมนี้จบปุ๊บ น่าจะแพ้นะ <coughs> เกมนี้จบปุ๊บ เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาต่อแล้วกัน <coughs> บอทมืดโคตรโกงอ่ะ <coughs> อุ้ยแม่นด้วย <coughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดตั๋วต่อนะ หวังว่ามันจะมาได้แล้วนะ เฮ้ย ไทโยก็ได้ปะ มาหรือยัง ยังไม่มาครับ เอาใบเหลืองไปก่อนเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ชีอง หนึ่งร้อยตัวสุดท้าย ปึ๊บ หืม เอาแล้ว ไม่เห็นฝุ่นอะ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยอะ โคโลโบเนีย ปึ๊บ หืม มา หรือยัง โอ้โห เชลลี่ มา โอ้ my god หรือว่าเราไม่ตู้เมบับดิ อ่ะ ลองตู้นี้ดิ เหมือนกันเลย มาได้ยังเรานาวิกโยธิน มาได้ยัง โอ้โห เฮ้ย เอาดี เข็มปี โอ้โห ปึ๊บ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธ ชินโซ my god โอ้พี่ ผมอยากได้ชีอง อืม จบเลยครับอย่างนี้ มายัง ฮิเมะเหมือนเดิม โอ้ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นแล้วนะว่าในตู้มีตัวจริง ปึ๊บ แต่ไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้ อึ๊บ รถเข็น อึ๊บ รถเข็นอีกเช่นเคย โอ้โหยี่สิบตัวแล้ว โอ้โหไม่ออกจริงชิอง ฟึบโอ้โห เฮ้ย ไหวพริบ ธาตุไฟ ไหวพริบธาตุไฟโคลูโบนี้นะ แล้วก็ใช้แร่พันห้าห้าสิบ มาเถอะ มันไม่ไหวแล้วมันเหลือสิบแล้ว ลาก่อน โอ้ my god จุ๊บ มาทำไม เดี๋ยวไปที่ เอ้ยตรงนี้มันซื้อไม่ได้ปะ <coughs> หรือว่าผมซื้อไปหมดแล้ววะ เดี๋ยวซื้อเพิ่มสักสามอัน โอเค ต่อลมหายใจ <coughs> ฟึบ ไป มาได้ยัง มาหรือยัง มาหรือยัง เค เอส เอ็ม โปรกรอบ เดี๋ยวไป มาเถอะพี่เอ้ย นักแหกระดับเอ้ยนักแหกระบบอัจฉริยะ ขอเป็นตัวนี้นะ เชียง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  ปุ้งโอ้โห โอ้ my god สามร้อย สามร้อยสี่สิบตัวของฉันที่สะสมมาอย่างยาวนาน โอ้ไม่นะ ฉันได้ชิ้น ใช้งานได้ไหมเนี่ยพลังชีวิตต้านทักษะฟื้นฟูโอ้โหเป็นฟื้นฟูไม่มีวิ ยกเลิกบัฟไม่ทะลุ ลดการใช้ทักษะศัตรู ไม่มีต่อต้านจุดห้า โอ้ใช้งานยากมากนะทุกคนตัวนี้แนะนำว่าอย่าไปปั้นดีกว่า สะสมไว้นะสะสมได้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god <laughs> ให้ตายเถอะ โอเคครับสำหรับ ไลฟ์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับได้มา แค่หนึ่งตัวเองนะ ก็เป็นตัวที่ใช้งานไม่ได้ด้วยนะประเด็น ครับก็สำหรับไลฟ์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะ ก็ได้ตัวที่อยากได้แล้วกันนะ ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ